แต่ว่าเหตุการณ์ต่อไปยังไม่ได้เป็นแฟนกันคุณผู้ชมฮะในอนาคตไม่มีใครรู้เพราะว่าเขาเจอกันในแอปหาคู่ย้ำเตือนภัยกันหน่อยครับผู้ชายคนนี้บอกว่าเล่นแอปหาคู่แล้วก็ไปเจอชายหนุ่มคนหนึ่งผมสีชมพูสเปคมากเลยนัดหมายให้มาเจอกันครับมาเลยมาเลยมาดื่มเหล้าที่บ้านฉันสุดท้ายตื่นมาอีกทีทรัพย์สินหายเกลี้ยงเลยฮะ
ครับ อ้าวโดนแล้ว
เป็นมิจฉาชีพนะครับคลิปนี้เนี่ยถูกผู้เสียหายครับเอามาเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจสน.บางยี่ขันเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ใส่เสื้อสีดำคนนี้กางเกงสีดำด้วยแต่ว่าหัวเนี่ยสีชมพู
ครับ
เข้ามาก่อเหตุในบ้านพักของเขาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเจอกับผู้ชายคนนี้ผ่านทางแอปหาคู่
ครับ
ก็คุยกันอ่ะถูกคออ่ะคุยไปคุยมานัดเจอตัวจริงไหม
อา นัด แล้วก็นัดมากินดื่มเหล้า
เออ
นัดมาที่บ้านคุณผู้ชม แล้วอยู่ในหมู่บ้านปิ่นเกล้าพัฒนานี่เอง
ครับ
ก็ไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ แต่เขาเล่าอย่างนี้ เขาบอกว่าตอนที่นัดมาเนี่ยนะ
เออ
ก็มานั่งดื่มนั่งกินนั่งพูดคุยกันตามปกติ ปรากฏว่าแหม หัวสีชมพูเนี่ยนะ
เออ
ไม่รู้เขาไปวางยาหรืออะไรยังไงไม่รู้
ครับ
คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยหลับไปไม่รู้ตัวเลย
เออ
ตื่นมาอีกทีอย่างที่แชมป์บอกอะ ไอโฟน สิบสาม Pro สีดำหายไปแล้ว
หายไปพร้อมกับผู้ชายหัวชมพูนะฮะเท่านั้นไม่พอครับไปไล่เช็คดูเงินในบัญชีเอ้าใครกดเงินออกจากบัญชีไป
ครับ
สี่พันเจ็ดร้อย
เฮ้ย รู้รหัสด้วยเหรอ?
นั่นน่ะสิงงมากเลยไปไล่ดูภาพวงจรปิดเห็นภาพวงจรปิดตรงตู้ เอ ที เอ็ม ครับปากซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยา
ครับ
หัวชมพูคนเดิมไปยืนกดเงินออกจากบัญชีของเขา
อื
แล้วมันรู้เลขบัญชีไอ้ไอ้รหัส
ม นั่นน่ะสิ
เอ ที เอ็ม ได้ยังไง
ครับ
อันนี้เขาก็ยังสงสัยนะฮะฟังเพิ่มเติมจากผู้เสียหายดูครับ
ก็นั่งดื่มกันไปปกติ โดยที่แบบระหว่างระหว่างที่ดื่มเนี่ยคือเขาเนี่ยก็เหมือนเร่งให้เราดื่มตลอดเวลาเหมือนแบบพี่แบบเหมือนดื่มสี่ดื่มสี่เลยเราก็เลยตรวจสอบทรัพย์สินรอบๆตัวก็คือเนี่ย ไอโฟน สิบสาม Pro สีดำหายไปอย่างเดียว แล้วเราก็โทรไปอายัดเงิน คือโทรไปสอบถามแบงก์อ่ะ เพราะว่าในในมือถือเรามีพวกแอปธนาคารอยู่อะอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าอย่าไว้ใจใครมากอะครับแต่ว่าคือเข้าใจป่าว่ามันอยู่ในพื้นที่ของเราอะมันเป็น safe zone ของเรา มันเป็นบ้านเราอะถูกไหมแล้วคือเราเราเรารู้ว่า รอบๆบ้านเรามีกล้องวงจรปิดชัดเจนไปไหนอย่างเงี้ย คือเรามั่นใจว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันมันมันก็น่าจะแบบ safe อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
อย่าไว้ใจใครให้มันมากนักนี่ผู้เสียหายเขาย้ำเตือนนะคุณผู้ชมเอาจริงๆนี่ถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวเหลือเกินนะครับเข้าใจอ่ะคนเหงาคนอยากมีแฟนหาเพื่อนผ่านแอปแต่ก่อนที่จะเชิญเข้ามาที่บ้านเนี่ยเช็คให้ชัวร์ก่อนว่านิสัยใจคอเขาเป็นยังไงเนาะ
ครับ อืม ใช่ ครับ อืม
แล้วพอครั้งนี้ตื่นมาทรัพย์สินหายเดี๋ยวตามจับนะฮะเพราะตำรวจบอกว่าไม่รู้ว่าไอ้เจ้าหัวชมพูมันไปก่อเหตุมากี่ที่แล้วด้วย
ใช่ เพราะว่าคนที่เข้าไปอยู่ในแอปหาคู่เนี่ยไม่ใช่ทุกคนอยากจะมีแฟนนะเพราะว่าหลายคนแฝงตัวเข้าไป
อืม ครับ
แล้วก็เลือกเหยื่อเพื่อก่อเหตุแบบนี้คุณผู้ชมครับ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้